ค่ะ ป้าแพรยินดีต้อนรับพี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้ป้าแพรอยู่ท้องนาค่ะพี่น้อง อยู่ท้องนาอากาศอากาศดีดีค่ะพี่น้องป้าแพรมา ลุงพาป้ามาสูบน้ำเซอร์ตะกร้าค่ะพี่น้อง สูบน้ำเซอร์ตะกร้าแล้วกะว่าล่ะ ว่าละว่านเต็มเต็มเออเฮอเอ็ดเฮอแบบลูกกาสำบาย พี่น้องผู้เลยอยู่จักนะต้องตามป้าไปเบิ่งเลยค่ะพี่น้องเด้อ ปีนี้นะใครได้ค่ะพี่น้องน้ำนะ ได้น้ำสูบค่ะปีนี้นะ มีได้อึดน้ำคือปีกายค่ะพี่น้อง เพื่ออย่าเบิ่งว่าอันป้าอึดน้ำเพื่อปีกายต้องตามไปเบิ่งที่ป้าอัน ปีที่แล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อปีนี้นะน้ำหลายค่ะพี่น้องนี่นะ น้ำฝนฝนตกดุแต่ว่าตกตกมีแห้งเนาะแต่ว่าน้ำกะ เพราะว่าฝนตกล่างปีกายเนี่ยค่ะน้ำก็เลยมีแห้งก็เลย เดี๋ยวตามไปเบิ่งไอ้ เพื่อตะกร้าป้าเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องสูบลงอยู่นี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวตามไปเบิ่งเนาะ ตามไปดูเรื่อยๆมันก็พูนลงนี่ค่ะทีนี้นะ สูบไปเพื่อมันสีหลายๆเนี่ยค่ะพี่น้องเพราะว่าเพื่อเพื่อมันแห้งจ้ะ เพราะว่าฝนก็ตกมีแห้งค่ะพี่น้อง โอ้ยบ้านผู้เลิศได้น้ำหลายๆก็ปล่อยมาเฮือประแพในเด้อค่ะพี่น้องเด้อประแพน่ะได้สูบสู้ปีใครแน่แต่ว่าได้น้ำสูบค่ะปีนี้นะ ก็มีลำบากกระดอปีกายนี่นะสูบจนได้กินปลาค่ะพี่น้องสูบจนคอดแล้วก็ล่อเพิ่น ล่อเพิ่นซึมมาใหม่ก็จังสูบต่อค่ะพี่น้องนี่ละค่ะ นี่ แล้วเราได้กินข้าวกับพ่อแห้งนะคะพี่น้อง นี่ลุงจะเต็มมาเต็มขนาดอยู่ค่ะพี่น้องไอ้ป้าที่ป้าขึ้นหารู้ไหมโกะค่ะนั่นน่ะ ตอนนี้ก็ยังมีท่านได้อ้อเฮ็ดใส่ไม่ออกก็อ้อแบบสั้นๆนะคะพี่น้อง เออเพื่อขึ้นหาก็ยังยังยังมีได้แต่ตอนนี้ต้องเฮอฝนตกหลายๆห่าค่ะพี่น้องนี่ บรรยากาศท้องทุ่งบรรยากาศท้องนาประเพกันนี่แหละค่ะพี่น้องอากาศดีดีค่ะ แดดร้อนแต่แต่แต่ก็มีลมค่ะพี่น้อง อ่าบรรยากาศดีว่าขนาดประเพนะ อ่าแค่นี้ก่อนนะคะ ลุงเพิ่นปิดเครื่องแล้วค่ะบัดนี้นะพี่น้อง ลุงปิดเครื่องแล้วค่ะเดี๋ยวลุงเตรียมจะหว่าน ลุงเตรียมจะเตรียมจะหว่านปุ๋ย คุณลุงบัดดีทักทายพี่น้องนะคะคุณลุง
สวัสดีครับ
<laughs> ลุงบัดดีครับ เพกสิติดอ่างอยู่เป็นประจำเลยบางเทือบางเทือก็ขออภัยหลายๆด้วยค่ะพี่น้องเด้อ นี่บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นเป็นไอ้ต้นเขียวๆนี่คือป่าต้นไข่นุ้นค่ะพี่น้องไข่นุ่นนี่คือคือเพลือไข่นุ้นนี่คือคุณตาตาป้า ปุว่ายึดเฮอยึดตะฟังตะฟังริมห้วยนะคะมีเฮอตะฟังเจินค่ะพี่น้องนี่ ยามเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเพิ่นสิเป็นดอกงามงามเดี๋ยวป้าสิถ่ายให้เบิ่งค่ะพี่น้องนี่นะ ป้าพามาฮอดแปลงสาธิตแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ ลุงเพิ่นกำลังหว่านค่ะพี่น้อง มาแอบเอาความรู้นำลุงไปฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ลุงกำลังหว่านปุ๋ยยูเรียค่ะ ยูเร่ยูเร่ก็มีได้เสื้อหลายค่ะพี่น้องเสื้อเสื้อสองใส่สองกิโลค่ะ เพราะว่าใส่มากเดี๋ยว ยันต้นกาเพิ่นตายค่ะพี่น้อง ป้าเริ่มป้าทดลองมาประมาณ สามสี่ปีแล้วค่ะพี่น้องแต่ก็ได้ผลอยู่ค่ะ แต่อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ ต้องตามดูเรื่อยๆค่ะ พี่น้องต้องตามเบิ่งนะคะพี่น้องเด้อ เอาเดี๋ยวลุงคือลุงว่าจะโทรเปลี่ยนคนเด้อพี่น้องเนี่ยเนาะเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะ ว่าต่อไปลุงจะหว่านอะไรค่ะคอยตามดูนะคะ อย่าพาหนีป้าเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อเป็น ค่อยอยู่เป็นหมู่ป้าแพรดีกว่าไข่แดดค่ะแดดก็มีฮ้อนปะเลอค่ะพี่น้อง ลมก็เย็นสบายค่ะพี่น้องมาหน้าก็ดีแบบนึงค่ะ ยุงมีกัดคืออยู่โซนค่ะพี่น้องอยู่โซนเนี่ยโอ้โหค่ะพี่น้อง อยู่นิ่งไม่ได้ค่ะพี่น้อง เอาเดี๋ยวให้ลุงว่านเพิ่นให้ลุงว่านไปเรื่อยๆคนนะพี่น้องเนาะ ตามมาติดๆอีกแล้วค่ะพี่น้องยัน ยันพี่น้องว่าโอ้ยคือถ่ายให้เบิ่งน้อยแท้ค่ะพี่น้องนี่นะ กาปลาน่ะลุงเอ้ย ลุงเพิ่นเอามาบ้านนะเขาปลูกนะหนึ่งกระสอบค่ะพี่น้องหนึ่งหนึ่งกระสอบก็มีเต็มคักปลาเลอลุงว่า เป็นข้าวพันธุ์กอขอหกค่ะพี่น้อง ว่าพี่น้องเนาะโอ้ยขออภัยหลายๆค่ะ ว่าพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวให้เพิ่นจนโทแล้วก็ถ้าเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะคะ แค่นี้ก่อนเนาะอย่าพาหนีไปเดี๋ยวได้ล่ะ คือเป็นหมู่ป้าแพรก่อนนะคะ ขั้นตอนที่สองค่ะ เสื้อเสื้อขี้หมูค่ะพี่น้องใส่ขี้หมูค่ะ คุณลุงเพิ่นว่าเสื้อขี้หมูก็มีคักไปเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าขี้ขี้หมูเปะค่ะพี่น้อง ขี้หมูขี้หมูเปียกค่ะพี่น้อง ลุงก็จะหว่านเรื่อยๆค่ะพี่น้องหว่านเรื่อยๆจนทั่วแปลงพุ่นละค่ะ ปงเปงปงเปงอยู่ค่ะ เอาซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ สดใสป้ายืน ยันย้อนแสงค่ะพี่น้อง เอาแค่นี้ก่อนนะคะถึงขั้นตอนที่สองนะคะยังไม่หมดนะคะ ติดตามอีเบิงเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเรื่อยๆค่ะ ขั้นตอนที่สามมาแล้วค่ะ ขั้นขั้นตอนที่สามนะว่า ว่านแกบค่ะพี่น้อง <coughs> โอ้ยขออภัยหลายๆค่ะค่ะพี่น้อง ขี้หมูได้สามค่ะ ว่านจนเฮอโท บริเวณที่เราตกตกกาแล้วค่ะพี่น้อง ว่าน ว่านไอ้ ว่านสามอย่างนี่นะ ปุ๋ย ขี้หมูหรือว่าแกลบนะพี่น้องเนาะ เพราะว่า <laughs> โอ้ยลุง ลุง ลุงมีทันใจค่ะพี่น้องลุงยกกระสอบว่านเลย เพราะมันเบาเนาะลุงพี่น้องเนาะ เพราะว่าว่านเฮ้ยไอ้เผือบ่ค่ะพี่น้อง เฮ้อไอ้ เฮ้อห้าอันห้ากาน่ะค่ะพี่น้องห้าต้นกาน่ะขึ้นมากินปุ๋ยหรือว่ากินอาหารเพิ่นทั้งสามอย่างนั่นแหละค่ะพี่น้อง หะเพิ่นก็สิขึ้นมาทั้งเทิงค่ะเพิ่นเพิ่นก็สิมีย่อนย่อนลงดินกระโดค่ะพี่น้องกะเอ็ดคือลูกกาสำบายค่ะบัดนี้นะตามที่เพิ่นเว้ามาเนาะ ตามที่ป้าเอ็ดลองเบิ่งกะปีที่ ปีที่ห้าป้าเสว่าปีที่ห้าแล้วค่ะพี่น้องเห็นมีห้ากับหกประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง กะเพิ่นก็ลุกสำบายอยู่แต่พุ่นมากับป้ากาป้ากะ ลุกก็สำบายค่ะพี่น้อง หรือว่าถอนสำบายเนาะ นี่ค่ะ ตามไปเบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะ ว่านเฮาทั้งในๆเลยก็ได้นั่นน่ะลุงเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นก็สิไหลออกมาเนาะอีก ฝนตกก็มีแห้งพี่น้องเอ้ยตกกะ มันที่มันที่แปดเนี่ยก็เป็นเป็นเดือนแปดแล้วได้ค่ะบัดนี้นะ เดือนแปดแล้วค่ะแปดสองหนแปดสองหนเท่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าส่วนมากสิสิแล้งเนี่ยค่ะพี่น้องถ้าเบิ่งเนาะปีนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าถ้ามีแปดสองหนแล้วส่วนมากสิแล้งนะจ้ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งปีนี้นะ เห็นอันนี้ป้าค่ะเห็นได้ดำย่างไว้ค่ะประมาณประมาณสิ้นเดือนนี้ค่ะ หรือเรืออาจสิเป็นประมาณต้น ต้นเดือนกรกฎาค่ะพี่น้อง โอ้ยลุงอิสะใจเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้ เพิ่งค่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิมีหากินทั้งทั้งทั้งพื้นดินก็ดอกค่ะ เพิ่นก็แนวนี้ล่ะค่ะเพิ่นเว้านะป้าก็เลยลองเบิ่งค่ะ พี่น้องผู้เลอนะก็ลองไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อที่พี่น้องผู้เลอว่าลกกาอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็ว่าเอาปุ๋ยลกสำบายมาซื้อ มาซื้อบางเทื่อเพิ่นก็ย้อนนำก้นนี่ค่ะนั่นน่ะอันปุ๋ยลกสำบายนะแต่ก็แล้วแต่เพิ่นละเอ็ดนะเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ว่าเพิ่นมักแบบเลอ อันนั้นแบบเลอค่ะพี่น้อง แต่ว่าบางเทื่อก็ยันเพิ่นย้อนเพราะว่าเพิ่นอันนั้นนำก้นค่ะแบบนั้นนะตอนท้ายนะคะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นก็สิงามขึ้นเรื่อยๆเด้อค่ะ ของป้านะส่วนมากของลุงนะส่วนมากนั่นเป็นกานะเพิ่นโอ๊ยอ่อนซ้อนเพิ่นว่ากาน่ะงามกา ส่วนมากเพิ่นลุงว่านสิเป็นกีบค่ะพี่น้อง ต้นกากับบางเทื่อเพิ่นมีโพหน้าเพิ่นก็มาเอาเพิ่นโอ้ยอ่อนซ้อนกาดำกางามขึ้นไวค่ะบัดนี้นะ ถ้ากาเฮาสมบูรณ์แล้วนะคะ เนี่ยพี่น้อง ป้าสิถ่ายไกลๆให้เบิ่งเห็นบ่คะนี่ เก็บลอยแล้วล่องอยู่ค่ะพี่น้องนี่นะ เดี๋ยวป้าสิพาพี่น้องเบิ่งนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง เฮาเอพิธีพิธันงานออกมาดีเฮากาภูมิใจค่ะพี่น้องมีว่าเผลอเจอเจอทุกขั้นตอนในลาปลากับลุงนะคะ งานนะเพิ่นก็โอ้ยกาเจ้าน่ะคืองามแท้แต่โอ้ยอย่าพาเว้าพี่น้องเนาะต้องต้องตามเบิ่งนะคะพี่น้องอย่าพาซื้อปลากระโดเด้อ ต้องตามดูเรื่อยๆนะคะ เนาะ เดี๋ยวป้าสิไปเบิ่งหญ้ายอบบางคนคนในเมืองหรือคน พี่น้องอยู่ต่างประเทศเฮาแม่นลืมหญ้ายอบบ่เลยว่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวป้าสิพาไปเบิ่งนะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ หญ้ายอบบ้านประเพค่ะพี่น้องนี่นะ หญ้ายอบหรือว่ารู้นอนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ยามเฮายามเฮาซูนเพิ่นเพิ่นก็สิยบค่ะพี่น้อง น้ำเพิ่นนี่โอ้ยนี่มีเสไม่ได้เลยค่ะพี่น้องยามเฮาดำนะยามมันทิ่มมือแล้วมือเฮาโดนน้ำยามเพิ่นแซ่บ ยามเพิ่นแซ่บค่ะบัดนี้เนาะ แซ่บก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยบัดนี้พิษเพิ่นก็เป็นพิษแล้วก็ได้ เป็นอันนี้แล้วก็ได้ เป็นพิษนะหมายถึงหรือแบบเพิ่น เกาะแล้วก็เป็นเป็นบาดเป็นแผลเจ็บนี่เฮาต้องเอาออกค่ะพี่น้อง ข้ามแล้ว อ้าวไมโลเบิ่งดูพี่น้อง ไมโลไมโล ไมโล <laughs> มาหลานค่ะพี่น้องมาเหลนเหลนค่ะมีเม้นหลานเนาะเหลน ลูกของหลานก็คือเหลนเนาะ ไมโลไมโลไมโล ยิ้มอยู่ที่หู ยิ้มอยู่ที่หูรู้อยู่ที่หางนี่แหละค่ะพี่น้องเพิ่นว่ารู้จักความหาผลิตมาสุปลามาเล่นเสือนี่นะคะพี่น้อง ขนาดไปอยู่ในเพิ่นก็โดได้ค่ะนี่นะ เอาติดตามไปเบิ่งลุงเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ ป้าไถกบตัวเบิ่งลุงตามไปเบิ่งลุงอีกพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะยัง เลาะใหญ่ๆอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นหากินตั๊กแตนบ่ เดี๋ยวถ้าฝนมีตกอีกประมาณเจ็ดมื้อป้ากะ ป้ากะสิมาหดน้ำอีกค่ะสิมาสูบน้ำอีกโอ้ยขออภัยหลายๆค่ะพี่น้อง จะมาสูบน้ำใส่อีกค่ะทีนี้นะ ลุงเจ้าซื้อแล้วเพิ่นก็ฮ้อนพอเพิ่นค่ะพี่น้อง เอาเยอะแล้ว อ้าวลองไปเอ็ดเบิ่งตามป้าเว้าเด้อพี่น้องเด้อ เคล็ด เคล็ดที่เคล็ดที่มีลับค่ะพี่น้องมื้อนี้กับป้ากะ เอาความรู้เล็กๆน้อยจากประเพที่ประสบการณ์ที่ประเพเคยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะมาฝากมาฟังพี่น้องค่ะ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้เลยพี่น้องผู้เลยผู้เอ็ดหน้าดำค่ะพี่น้อง เอ็ดแล้วกะกากะลกสำบายค่ะเฮาก็มีเสียเวลากะดอค่ะพี่น้อง เฮาก็ลกกาได้ไวก็มีกะกะมีเมยปลาเลอนะ จะปลาผู้แบบเมื่อกี้ก็ได้แต่จ้างเพลอก็จ้างหมดกะ เจ้าของก็เอ็ดได้เอ็ดแต่ครอบครัวได้ค่ะพี่น้องพี่น้อง ถ้าเฮามีเอ็ดลูกเต้าเขาก็เอ็ดให้เอ็ดนามีเป็นเนาะก็พาลูกเอ็ดจ้ะ ได้สอนลูกสอนเต้าไปนำค่ะ เฮาก็พอได้เอ็ดนาเก่งกว่าเก่าค่ะจะที่แต่ก่อนก็มีเคยเอ็ดคือเดียวจะปากะ เฮากรุงเทพกรุงไทยเฮาก็ไม่ค่อยได้เอ็ดกระโดดเนาะพี่น้องเนาะ มานี่เฮาก็ได้เวลาเอ็ดตอนนี้ละค่ะ ว่าแต่เฮาเคยเจอค่ะเพนเลยค่ะเวลาน้อยเฮาก็เอ็ด เอ็ดดีค่ะพี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ แค่นี้ก่อนนะคะ ถ่ายให้เบิ่งหลายๆท้าค่ะพี่น้องเนี่ย หว่านไปเรื่อยๆจนทั่วพุ่นละค่ะพี่น้องเนี่ย กล้าก็งามอยู่ค่ะพี่น้องนะ ถือว่างามอยู่ค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งใหม่อีกค่ะ สี่กระสอบลงได้หว่านลงพื้นเรียบร้อยแล้วแล้วค่ะพี่น้องเนี่ยนะ สี่กระสอบปุ๋ยขี้หมูสามปุ๋ย ขี้ขี้ขี้หมูขี้หมูสามกระสอบค่ะพี่น้องและปุ๋ยยูเรีย สองกิโลค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งค่อยมาพบพ้อเดี๋ยวใหม่เด้อพี่น้องเนาะ เอาแค่นี้นะคะ อันนี้ก็ทำทำให้ดิน เอ็ดให้ดินล้วนซุยค่ะพี่น้องเหมือนนี้ค่ะตะกร้ากับเฮาก็ลุกสำบายค่ะพี่น้อง อากาศทั้งปุ๋ยสามอย่างก็จะได้บำรุงต้นกล้าเนาะพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่ เพื่อเฮาชมวิดีโอประเภทตั้งแต่ต้นจนจบค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นการเช็ดซิลแล้วค่ะพี่น้องสูบน้ำเสือตะกร้าพร้อมหว่านปุ๋ยสามอย่าง สามอย่างเนาะพี่น้องเนาะในขั้นตอนเดียวเอาแค่นี้เนาะก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวพบพ้อเดี๋ยวใหม่นะพี่น้องเนาะ เอาขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะพบพ้อเดี๋ยวใหม่นะพี่น้องเนาะ ตรงนาสีห่างจังน้อยค่ะพี่น้อง เอาแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณ ค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ